Carry made it wavy.
พวกกูRide Round อยู่ที่69City ช่วนให้เข้ามาลองไม่เชื่อมึงอาจจะต้องมา Need it ตาพวกกูมันแดงไม่อันตรายไม่ทำให้ Bleeding Ye She coming soon เพราะคนเก่าทำให้เธอ Crying ก้าวเข้ามาแล้วระวังนะจะติดยาว Smoking on the gas ตอนที่ Felling ของกูมัน Down Hop in the whip oh yeah right now ช่วนมา69อ่ะเธอจะมาป่าวถ้าเธอจะมาเธอก็รีบมาเธออย่าลังเล Smoking D.O What D.O.K เบอร์โทรศัพท์ของเธออะไรเงินฉันพร้อมเปย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะถ้าเธอไม่โอเคอยากจะพาไป Sit อยู่ใน Coupe สักหน่อยฉันนั้นไม่ค่อยว่างเราคงไม่เจอกันบ่อย Sippin on the lean ผมติดเมาไปหน่อยเธออย่าเพิ่งมาโหดงานนี้มันจะกร่อย Back to basic ได้เจอกันแค่วันละนิดเมาว่า oh shit ขอเวลาสัก1 minute Oh baby girl please ฉันรู้ว่าเธอ need มาเจอที่ safe house และให้เธอ Suck my dick ก้าวเข้ามาแล้วระวังนะจะติดยาว Smoking on the gas ตอนที่ Felling ของกูมัน Down Hop in the whip oh yeah right now ช่วนมา69อ่ะเธอจะมาป่าวพวกกูRide Round อยู่ที่69City ช่วนให้เข้ามาลองไม่เชื่อมึงอาจจะต้องมา Need it ตาพวกกูมันแดงไม่อันตรายไม่ทำให้ Bleeding Ye She coming soon เพราะคนเก่าทำให้เธอ Crying ก้าวเข้ามาแล้วระวังนะจะติดยาว Smoking on the gas ตอนที่ Felling ของกูมัน Down Hop in the whip oh yeah right now ช่วนมา69อ่ะเธอจะมาป่าว